เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พร วันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเค โอเค จะได้ได้ ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พร หนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังค์ออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฮึฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าว พี่มิทิน
กุญแจรถพี่หาย เดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตายแล้ว แล้วพี่เอาไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเอาเงินมา พี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆเฮ้ย
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พร หนูลางานครึ่งวันนะ จะพาลูกไปหาหมอ ไปลูกไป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 
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พร วันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานเราก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัว อยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พร พี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้าง โห ตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาหรือยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ไข่ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง หืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลย คุณป้าคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก Attack Easy Happy Sweet
ไป รถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันปะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่ วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่า การมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
พี่มิทีนนายเต๋ามาแล้วยังคะ
เออ ยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนี่บอกแล้ว แค่นี้ก็ยังมาสาย ไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิ ฉันรอนานละ อ่ะ ถือ ไปไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ยผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านเหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้ พี่มิทีนน่ะ เดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
นิว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋าเมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
นิวเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถ เพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะ ก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ ยังไงก็รักกันไม่ได้ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่ นิวจะรอเต๋า ยังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลย ไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอ แต่ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับ ถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนู รอผมอีกสองปีนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า
สวัสดีครับท่านประธาน ผมชื่อเต๋าครับ มาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวน่ะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงาน ผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีน พานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับรับรับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
หยุด ยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิ เอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ย หาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะ รออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับ ครับท่านประธาน สวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉัน เธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไง เธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนู ผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทีน พี่มิทีนไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องซันนายเต๋า
ก็เต๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทีนดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธาน ผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทีนต้องไล่ในเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธาน ผมจะปรับตัวใหม่ครับ ผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทีน
เป็นจั่งใดลูกเมื่อยบ่ทำงานน่ะ
นี่ครับผม
เอาตะกร้ามาถือของให้อ้าย บักหลาคือหน้าดำแท้ลูกเนี่ยเอาพิมพ์แพงๆนี่ไปใส่เนาะนี่ เอาตะกร้ามาใส่ให้อ้าย
ซื้อให้น้องจักอันแน่
ซื้อเฮ็ดหยังนี่มันใส่เฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์อีหยังแต่ค่าเรียนก็แพงแล้ว
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวอันผมซื้อให้น้องเองดอก
บ่ต้องมันเปลืองเก็บไว้ใส่บักหลาล่ะไปๆไปหาซื้อโฟมล้างหน้าสิวขึ้นหน้าแล้วนั่น
อยากได้บ่เดี๋ยวอ้ายซื้อให้เอาแบบใด
เอาอันเดียวกับพ่อเปลืองเงินอ้ายหาเงินบ่ทันได้เป็นอยากได้นั่นได้นี่
ตอนอ้ายหาเงินบ่ทันเป็นแม่ก็ซื้อให้ตลอด แล้วพอหนูอยากได้หยังแม่คือบ่เคยซื้อให้
แล้วเป็นหยังต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงกูบ่มักลูกผู้หญิง
แล้วมันเลือกเกิดได้ติแม่
พ่อละแม่ที่ตัวน้อง
โอ้ยเสียอารมณ์บ่น่าผ่านมาเลย ไปเมื่อบ่ซื้อแล้ว
บ่เป็นหยังหรอกน้องอย่าขึ้นหลายเด้อ
ชินแล้วล่ะอ้ายแม่ก็เป็นจั่งซี้ตั้งแต่ข้อยเกิดพู้นล่ะ
พี่คะมีครีมตัวนี้ไหมคะ
ไหนคะ ไม่มีนะคะ
เอ้าไม่มีจริงๆเหรอคะ
ไม่มีจริงๆค่ะ ลองไปดูร้านอื่นนะคะ
เอ้าไหนเพื่อนบอกว่ามาซื้อร้านนี้ไง เอ้านี่ไงไหนบอกว่าไม่มี พี่คะนี่ไงครีมที่หนูถามไหนบอกว่าไม่มี
อ้าวมีด้วยเหรอ สงสัยจะลืมค่ะ ของมันเยอะ
เป็นพนักงานยังไงหัดศึกษาสินค้าในร้านดูดีๆหน่อย
โอ้ยของในร้านมีเป็นพันตัวใครจะไปจำได้หมด
งั้นเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ถ้ามาคราวหน้าก็ถือซองเดิมมาด้วยนะคะ จะได้หยิบให้ถูก
เจ๊ครับ ผมมาสมัครงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่าๆนะ จะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาเอาเอาลองทำดูให้ทดลองงานสามวันนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้าสิบลัง
ครับเจ๊
ครับ
อึ๊บอึ๊บโอ้ยหนัก เหลืออีกสองลัง กินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์นั่งทำอะไรอยู่ อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
เออผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้ยมิทีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋า นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู
อืม
อืมกรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพาร์ค
อืมอร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้นหลายเรื่องแล้วนะอย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
หมอนผ้าห่มวันนี้สวยจัง
ชมพู่เจ๊มา
จัดชั้นใหม่กันเหรอ
ค่ะเจ๊
ใช่ค่ะมะเหมี่ยวฉันไปดูเสื้อผ้าร้านนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวอันนี้เวลางานนะเธอจะไปยังไง
เออนะฉันไปแป๊บเดียวไม่นานหรอก
มะเหมี่ยวเห็นชมพู่ไหมเจ๊ว่าจะให้ชมพู่ไปจัดบล็อกนั้นใหม่
เออชมพู่เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะเจ๊
เอาถ้าออกมาแล้วบอกไปหาเจ๊หน่อยนะ
ค่ะ ทำไมมันไปนานจัง ไปอดหลับอดนอนมาแต่ไหน
ก็ดูผู้จีนน่ะสิ จนตีสี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ชมพู่ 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 เจ๊คะเจ๊ชมพู่ไม่สบายค่ะ เจ๊มา
ฮะ
ชมพู่เป็นอะไร
ชมพู่บอกว่าปวดหัวมากค่ะ เหมือนจะเป็นลมเลย
ใช่ค่ะเจ๊อยู่ดีๆหนูก็ปวดหัวมากเลยอยู่เฉยๆก็วูบ
ถ้าไม่ไหวก็ไปหาหมอไม่ต้องทำงานแล้ววันนี้ไป